รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา กฤษนะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ยุค New Normal สัปดาห์นี้ไปเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่เมืองหมอแคนจังหวัดขอนแก่น และเพื่อเป็นการส่งเสริมผลักดันให้จังหวัดขอนแก่น เป็นเมืองศูนย์กลางทั้งทางด้านเศรษฐกิจการค้า และการคมนาคมขนส่งของภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่นจึงได้ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ทีเซป จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันระหว่าง สิบห้า องค์กรพันธมิตร ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ในการรวมพลังขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยว และไมซ์เพื่อคนทั้งมวล ในแบบวิถีปกติใหม่ที่โรงแรมพูแมนขอนแก่น เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีดรสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีคิกออฟเปิดเมืองขอนแก่นเพื่อคนทั้งมวลครับ
ก่อนอื่นในนามของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ได้จัดพิธีเปิดกิจกรรมและพิธีลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์การท่องเที่ยวและไม้เพื่อคนทั้งมวลของจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ การที่เราเริ่มวันนี้เราไม่ใช่เริ่มจากศูนย์ครับเราเริ่มมาจากการมีต้นทุนที่พวกเราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะว่าขอนแก่นนั้นเราวางเป้าหมายพัฒนาเมืองคือเราจะเป็นเมืองระดับโลกหรือที่เรียกว่า World City ที่สำคัญของอนาคตนะครับ ขอนแก่นนั้นมีความพร้อมในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ประชุมขนาดใหญ่สถานที่พักเรามีกว่า หนึ่งหมื่น ห้องในทุกระดับร้านอาหารนะครับเราก็มีในทุกประเภทมีทั้งอาหารของฮาลาลด้วยนะครับแล้วก็ทั้งอาหารพื้นถิ่นอาหารอีสานที่เป็นที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมากๆพร้อมที่จะต้อนรับพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับเข้ามาใช้บริการทางจังหวัดขอนแก่นเน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนผู้เดินทางทั้งหมดภาพรวมคือจังหวัดขอนแก่นพร้อมที่จะเป็นศูนย์การประชุมสัมมนาและจัดนิทรรศการทั้งในระดับประเทศและในระดับนานาชาติครับเชิญมาใช้บริการที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวจังหวัดขอนแก่นของเราที่มีผู้นำทางด้านอารยสถาปัตย์มาเปิด kick off การท่องเที่ยวแบบ New Normal นะฮะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมในด้านอารยสถาปัตย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบ ปีแล้ว และจากผลงานที่เราได้ทำเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยทำให้เราได้รับรางวัลด้านการบริหารจัดการที่ดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นแรงจูงใจของเราที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลทุกคนให้มีความเท่าเทียมกัน
การลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในส่วนของเครือข่ายพันธมิตรนะคะ เป็นการสร้างสัตยาบันในการที่จะขับเคลื่อนให้จังหวัดขอนแก่นนะคะ เมืองไมซิตี้ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะผลักดันความเสมอภาคและเท่าเทียม เพื่อที่จะรองรับคนทั้งมวลเข้าสู่การจัดประชุม การท่องเที่ยว การสัมมนา หรือแม้แต่กระทั่งเข้าร่วมงานแสดงสินค้า ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความเสมอภาค จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ลงสู่พื้นที่ และที่สำคัญนะคะ จะสร้างความสุขให้กับผู้คนในทุกสภาวะสภาพทางกายภาพนะคะ แล้วสามารถที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจนะคะ การเกิดการจับจ่ายใช้สอย และเกิดความสุขให้กับประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
เสร็จจากพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู และคิกออฟเปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยววิถีปกติใหม่และเมืองไมซ์เพื่อคนทั้งมวลของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ได้มีการปล่อยขบวนทัวร์อารยสถาปัตย์พาคณะมนุษย์ล้อและครอบครัวไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามน่าสนใจและมีอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design ในจังหวัดขอนแก่นครับ เวลาไปเที่ยวที่ไหนยังไงนะก็ต้องมีลานจอดรถแล้วก็ต้องมีที่จอดสำหรับมนุษย์ล้อ โอ้โหนี่วิววิวหลักล้านเลยเนี่ยเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งในจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบันกำลังมีความตื่นตัวกันอย่างมากในการส่งเสริมและสร้างทำอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้มาท่องเที่ยวขอนแก่นกันได้สะดวกทันสมัยและปลอดภัยอย่างเช่นที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและยังเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ยุคสัตว์โลกล้านปีเพราะได้มีการขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ในแถบนี้เป็นจำนวนมากซึ่งปัจจุบันอุทยานแห่งชาติภูเวียงก็กำลังปรับปรุงและพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์เช่นที่จอดรถทางลาดและห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อเพื่อรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
สำหรับอุทยานแห่งชาติภูเวียงของเรานะครับ พื้นที่แห่งนี้มีการขุดค้นซากฟอสซิลไดโนเสาร์เจอเป็นแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็มีการขุดค้นเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา แล้วก็ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติภูเวียง จะเห็นได้ว่าพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติของเรานี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เราเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวบริเวณนี้พื้นที่จะเป็นป่าดิบนะครับ เป็นป่าดิบแล้งมีความเขียวชอุ่ม แล้วก็พื้นที่บริเวณด้านบนนี้นะครับ เป็นจุดชมวิวของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่สามารถจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ได้ชมทะเลหมอก ทางผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยท่านได้ให้นโยบายมาในเรื่องของการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนทั้งมวลหรืออารยสถาปัตย์นะครับ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติภูเวียงได้ดำเนินการเกือบทุกแห่งแล้วตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หลุมขุดค้นไดโนเสาร์นะครับลานกางเต็นท์ตาดฟ้า แม้แต่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ไม่กี่แห่งของประเทศไทยนะครับ ที่คนทั้งมวลสามารถที่จะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ชมทะเลหมอกในอนาคตข้างหน้านะครับ ทางอุทยานแห่งชาติภูเวียงก็จะพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกให้ คนทั้งมวลได้เข้าถึง เราจะดำเนินการต่อไปอย่างเข้มแข็งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในส่วนของการที่เราจะส่งเสริมอารยสถาปัตย์นะครับ ทางอำเภอนะครับ ร่วมกับส่วนราชการและก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ แล้วก็ทางพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ ก็ได้มีการบริหารจัดการเพื่อให้พี่น้องที่เป็นทูตอารยสถาปัตย์นะครับ เป็นการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เราก็พยายามปรับปรุงพัฒนาให้มนุษย์ล้อทุกคนนะครับ สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย
มีความสุขมากค่ะ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งที่เราไม่เคยไปเราได้มาอย่างนี้เหรอโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีอารยสถาปัตย์มาอย่างนี้ ตอนแรกเราก็ว่าเราไปแล้วจะไปได้ยังไง มันจะมีแต่หินมีแต่อะไรเราเราจะไปปีนยังไง <laughs> แต่พอมาเห็นแล้วค่ะ ขอบคุณหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะคะภูเวียงที่ช่วยทำอารยสถาปัตย์ให้พวกเราค่ะ อยากให้สถานที่ประกอบการทุกที่ หรือว่าแหล่งท่องเที่ยว อยากให้มีอารยสถาปัตย์ให้คนพิการได้รับความสะดวกบ้างค่ะ
ในการไปลงพื้นที่สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดขอนแก่น โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสในครั้งนี้เครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์ก็ได้จัดการประชุมเสวนาเพื่อต่อยอดและขยายผลเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในพื้นที่ภาคอีสานณผาชมตะวันในอุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
เนื่องจากเรามีทูตอารยสถาปัตย์อยู่หลายๆจังหวัดเราก็จะไปเอาประสบการณ์ดีๆในการมาทัวร์ครั้งนี้เนาะเพื่อจะไปพัฒนาจังหวัดของตนแล้วก็บอกข่าวต่อผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อจะผลักดันด้านโครงสร้างเพื่อจะให้สิ่งอำนวยความสะดวกเกิดขึ้นในจังหวัดนั้นๆ
เมื่อเช้านี้มีการประชุมที่ผาเก็บตะวัน ซึ่งคุณกฤษณะก็ให้ข้อคิดว่าเราเป็นทูตอารยสถาปัตย์เมื่อลงพื้นที่แล้วเราก็ต้องให้ความรู้และให้ความสำคัญกับสถานที่แล้วก็แนะนำเจ้าของสถานที่ ซึ่งมันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็อยากจะฝากเจ้าของกิจการทุกพื้นที่นะครับ ลงทุนเถอะครับ คุณลงทุนแล้วคุณจะได้กลับคืน มันเป็นการลงทุนที่คุ้ม เพราะว่าไม่ใช่เป็นการรองรับสำหรับผู้พิการ อันนี้รองรับสำหรับคนสูงอายุ ซึ่งต่อไปทุกคนต้องสูงอายุต้องแก่กันทุกคน ตรงนี้สำคัญ
ขอนแก่นยุค New Normal ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เย้
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า วันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า สอง ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา เมืองบั้งไฟพญานาคจังหวัดหนองคาย ร่วมขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยท่านพ่อเมืองมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการปล่อยขบวนมนุษย์ล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์สำรวจแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในจังหวัดหนองคาย ณ ลานวัฒนธรรม หน้าวัดลำดวน ริมแม่น้ำโขง เพื่อรองรับนโยบายการเปิดประเทศสู่วิถีปกติใหม่ และเปิดการท่องเที่ยวในแบบ Tourism for All ที่สนับสนุนให้คนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายกันได้ โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัย เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ
และณบัดนี้นะครับก็จะเป็นคณะประวัติศาสตร์คณะแรกที่มาเป็นปฐมฤกษ์ในการที่จะบอกให้พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกรู้ว่าพร้อมแล้วกับการเปิดประเทศในแบบวิถีปกติใหม่ที่จังหวัดหนองคายเราก็จะช่วยกันส่งเสริมผลักดันการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเย้ บาย
Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun.
จังหวัดหนองคายนะครับที่ไม่ทิ้งก็คือเรื่องอารยสถาปัตย์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเนี่ยจะต้องมีและท้องถิ่นท้องที่ต้องกราบเรียนว่าทุกคนเนี่ยพร้อมจะร่วมมือพัฒนาก้าวไปข้างหน้าด้วยกันครับผมครับใครมาจังหวัดหนองคายเที่ยวนี้ก็เชิญชวนให้มาท่องเที่ยวเพราะว่าเปิดเมืองนะเป็นหนองคายแซนด์บ็อกซ์หรือเราเรียกว่าหนองคายสบายดีก็อยากรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนกันสองเข็มแล้วมาเที่ยวกันสองนะครับและส่วนผู้พิการทั้งหลายนะครับก็กราบเรียนว่าเชิญชวนมาท่องเที่ยวทางจังหวัดเนี่ยพร้อมจะพัฒนาให้ท่านเข้าถึงทุกสถานที่ให้ได้ในเร็ววันครับผมครับ
In the place where dreams have begun, reach for the
ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลเมืองหนองคายนะครับรวมทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็พร้อมที่จะน้อมรับนโยบายของท่านผู้ว่าเพื่อจะขับเคลื่อนนโยบายอารยสถาปัตย์ซึ่งมนุษย์ล้อมาทัวร์ที่หนองคายท่านไม่ต้องห่วงนะครับจากนี้ไปท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชาวจังหวัดหนองคายพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
In the place where dreams have begun, reach for the
ส่วนกลุ่มพลังหญิงเมืองหนองคายทั้งประธานหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายและผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีกำกับดูแลพื้นที่บึงกาฬและหนองคายก็ล้วนเป็นสุภาพสตรีที่มากความสามารถด้วยกันทุกท่านจะร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดหนองคายไปสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอย่างไรต้องไปถามกลุ่มพลังหญิงรวมพลังสร้างสรรค์อารยสถาปัตย์จังหวัดหนองคายกันเลยครับ
Wonderful friendly design.
ขอให้ทุกภาคส่วนนะคะ ช่วยสนับสนุนการทำทางลาดสำหรับให้คนพิการผู้สูงอายุและเด็กให้สำหรับทุกๆ คนทุกๆวัยก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเราในอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะปรับปรุงทั้งห้องน้ำทางลาดให้สะดวกกับคนพิการเด็กผู้สูงอายุและคนชราทั้งทั้งหมดนะคะ
เราก็ได้มาเห็นการท่องเที่ยวแบบอารยสถาปัตย์นะคะทางสภาต่อไปก็คงจะผลักดันนะคะให้ทุกๆแหล่งท่องเที่ยวต้องมีอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับมนุษย์ล้อหรือผู้สูงอายุไม่ว่าทางเดินหรือว่าห้องน้ำต่างๆนะคะสำคัญที่สุดเราก็คงจะต้องรณรงค์ช่วยกันนะคะเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะรองรับผู้สูงอายุจากต่างประเทศอะไรด้วยนะคะ
ทางลาดที่จะขึ้นสำหรับมนุษย์ล้อหรือคนพิการหรือผู้สูงวัยนะคะ เราก็จะปรับปรุงให้มีมากยิ่งขึ้นให้ครบนะคะ จะพัฒนาเมืองหนองคายให้เป็นเมืองน่าอยู่ แล้วก็รับนักท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย จะทำทางลาดพัฒนาห้องน้ำสำหรับคนพิการเพื่อให้หนองคายเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ท่านที่ใช้วีลแชร์นะคะที่สถานีรถไฟนี่เราได้เตรียมพื้นที่รองรับไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางลาดก็ตามนะคะหรือห้องน้ำที่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกนะคะให้สามารถท่องเที่ยวได้อย่างมี ความสุขนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายค่ะ ก็ขอเรียนเชิญมาเที่ยวหนองคายนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเชิญชวนผู้ประกอบการแล้วก็รวมทั้งทุกท่านที่อยู่ภาครัฐเอกชนเลยนะคะ มาช่วยกันนำเสนอปรับปรุงแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของ Tourism for All ก็ดีนะคะ อารยสถาปัตย์ก็ดี แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลค่ะ เราจะได้ต้อนรับทุกๆท่านให้มาร่วมกับหนองคายสบายดีนะคะ
From mountains to seas for everyone. In the place
ท่องเที่ยววิถีใหม่ หนองคายสบายดี ยินดีต้อนรับค่ะ
To all the people, we hope you're amazed by our wonderful friendly designs.
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า วันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า สอง
Place where dreams have begun.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา อีกหนึ่งพลังสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล นั่นก็คือโรงแรมและรีสอร์ทที่พักต่างๆ ไปชมกันนะครับว่าโรงแรมในจังหวัดหนองคายในปัจจุบัน จะมีความตื่นตัวและเตรียมพร้อมรับโอกาสทางธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกันอย่างไรบ้าง ไปสำรวจกันที่วานาเวลเนสรีสอร์ทเมืองหนองคายครับ
ทีมต่างครับที่นี่คือวานาเวลเนสรีสอร์ท
รีสอร์ทใช่ค่ะ
อันนี้โอ้โหแสดงว่าหนองคายนี่ทำเรื่องนี้มานานพอสมควรนะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องค่ะตรงนี้ต้องเรียนว่าดิฉันจะมาเทคโอเวอร์นะคะแต่
อ๋อมาซื้อต่อเจ้าของเดิม
ค่ะมาซื้อต่อค่ะเจ้าของเดิม สมัยก่อนซ่อมบ้านค่ะเวลาซ่อมบ้านน่ะก็เลยมาพักที่โรงแรมนี้ค่ะ
มาโดยบังเอิญนั่นเดียวว่าไปแล้วเนี่ย
มาโดยบังเอิญค่ะอยู่ไปอยู่มาก็ติดใจค่ะ
โอ
ติด้ใจว่าพอดีเจ้าของเดิมเนี่ยบอกว่าที่นี่ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย
เป็นรีสอร์ทปลอดสารพิษเด็ดทั้งสิ้นเลย
ต้องบอกว่าเป็นออร์แกนิกเลยค่ะ
ออร์แกนิกเลยนะอ๋อ
ค่ะเพราะว่าไม่มีเคมีแม้แต่น้ำมะพร้าวที่เราไว้เสิร์ฟแขกเนี่ยออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าวันนี้มาดูนะวันนี้ผมก็ในฐานะมนุษย์ล้อนี่จะจะมาช่วยคอมเมนต์แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยว่าถ้ารีสอร์ทวานาเวลเนสรีสอร์ทเนี่ยจะปรับรองรับสังคมผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และโดยเฉพาะธุรกิจ Health and Wellness Tourism
ค่ะ
จะต้องปรับยังไงตรงไหนบ้างนี่นะครับจุดแรกครับจุด drop off นี่รถมาลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใช้บริการมาจอดตรงนี้ปุ๊บขึ้นมานี่ถ้าเกิดวีลแชร์
ค่ะ ค่ะ
ทางลาดนี่เขาคงมาทำเสริมตอนหลังนะอันนี้ที่อันเดิมก็ทำไว้ก็ชันไปนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แต่อันนี้แก้ไม่ยากอันนี้แก้ไม่ยาก
ค่ะแต่ว่าเราก็แก้ขัดโดยการเข้า
อ่ามีตรงนู้นนะ
เข้าด้านข้างค่ะ
ก็ที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุผู้มาพักฟื้นสุขภาพนั่งวีลแชร์ก็เข้าตรงนู้นได้เลย
ค่ะลงปุ๊บก็ ค่ะ ค่ะเข้าประตูข้างได้เลยค่ะค่ะ
เป็นทางลาดนะนะ เข้ามาด้านในนะครับโอ้โหนี่ก็จะเป็นลาน สระน้ำอันนี้เราดีไซน์ไว้ไงครับแต่เดิมเนี่ยครับ
ค่ะสระน้ำค่ะ ก็ โชคดีที่เจ้าของออกแบบสระว่ายน้ำตรงกลางเอาไว้นะคะ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งถ้าสังเกต corridor คุณกฤษณะเห็นไหมคะทางเดินจะโปร่งโล่งค่ะ
ครับ โอ้อากาศถ่ายเทนะยิ่งยุคนี้ยุคโควิดนี่แม่ต้องต้องอากาศถ่ายเท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ถือว่าปลอดภัยไว้ก่อน
คือจริงๆสมัยก่อนเนี่ยคนบอกว่าที่นี่แวดล้อมด้วยป่าบอกว่าไม่ได้อยู่ใกล้เมืองแต่ตอนนี้ทุกคนมาพักที่นี่ด้วยเหตุผลว่าแวดล้อมด้วยป่าค่ะแล้วอยู่ไกลเมือง
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็เป็นระเบียงทางเดินนะ
ค่ะ ซึ่งซึ่งจะโปร่งมากค่ะ
เออเขาออกแบบนี้นะมีช่องลม
แล้วก็ถ้าจะพูดถึงเรื่องประหยัดพลังงานด้วยนะคะ
โอ้
ค่ะเราใช้แสงจากธรรมชาติ
โอ้โหนี่นี่นักออกแบบต้องดูเป็นตัวอย่างเลยนะหนึ่ง
ค่ะ
แสงเข้าในตอนกลางวัน
ค่ะ
สองเตรียมการลมอากาศถ่ายเท
ถ่ายเท
โอ้โหแล้วดูว่านี่มีทางลาดใช่ไหมท่านผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทดูแม่ดูเป็นไอเดียได้นะ
ค่ะ ค่ะ นี่การปรับปรุงจากของเดิมค่ะ
จากของเก่าโครงสร้างเก่าซึ่งเป็นขั้นไม่มีทางลาดก็
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นไงฮะพี่น้ำตาลฮะ
ใช้ไม้นะคะใช้ไม้ตัวนี้เราใช้กาวเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะแล้วใส่สกรูยึดค่ะ
อ่า อ๋อให้มันแข็งแรง
เพราะว่าด้วยด้วยความที่ระดับมันมันมันต่ำค่ะแล้วก็ใส่ไม้ให้เสมอแต่ว่าเราใช้ไม้เนื้อดีหน่อยนะคะเพราะว่าเผื่อกลัวแตก
อ๋อ ใช่ อ่าเข้ามานี่นี่ครับบรรยากาศภายในอ่ะดูตู้ก่อนตู้ตู้ตู้อ่านี่สำหรับวีลแชร์ก็ต้องมีราวต่ำมานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีขาได้มีแบบดึงออกมาเลยพี่มีไม้ยังดึงมันก็ดึงปุ๊บออกมานี่เลย
ค่ะ แล้วราวต่ำกว่านี้นะคะค่ะ
ใช่ราวต่ำ
ค่ะ
ก็อันนี้ที่นอนยังไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่ก็เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับทีนี้ห้องน้ำอ่านี่ก็ปรับแก้มาเป็นประตูบานเลื่อนนี่ดีมากเลยแต่ถ้าจะให้ดีขอแนะนำเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็เลื่อนได้กว้าง แบบมือจับโอเคค่ะ
ใช่เป็นแบบ เขาเรียกราวจับแบบมืออย่างเงี้ย
ค่ะมีค่ะ
นี่ภายในก็โอเคที่นั่งอาบน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ชักโครกเราจับผนังรูปตัว
ค่ะ
L
ค่ะ
ตรงจุดนี้ก็เป็นแบบเราจับแบบพับได้
ค่ะก่อนที่คุณกฤษณะมามันเป็นผนังห้องน้ำค่ะ
นี่ไงอันนี้จะทำให้แคบเลยเขาทุบออกเห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะเพิ่ง อันนี้เพิ่งทุบออกเลยค่ะก็จะได้เตรียมให้คุณกฤษณะได้มาได้ดูค่ะ
ใช่ ถ้าพี่ไม่ทุบออกนี่ผมเข้าไม่ได้เลยดูดิฮะผมเข้าไม่ได้เลยติดหมดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้เราเราเราทุบผนังออกค่ะ
ใช่ไหมนี่ว่าแนวอยู่นี่เลยฮะ พอทุบแล้วเห็นไหมทุกอย่างเราก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วนี่ฮะอันนี้ก็เป็นที่อาบน้ำอาบน้ำแข็งแรงนี้มีขาทั่วไปเลยฝักบัวก็ไม่สูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เอื้อมหยิบเองได้
ค่ะให้ให้ค่ะให้หยิบได้
และอันนี้นะผมว่าเป็นต้นแบบในการดีไซน์
ค่ะ
ห้องอาบน้ำในรีสอร์ทที่พักที่รองรับผู้สูงวัยหรือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
wellness
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะถ้า มีโอกาสผ่านมาทางหนองคายเรียนเชิญนะคะหนองคายของเราก็ได้รับเลือกให้เป็นเมืองน่าอยู่อันดับเจ็ดของโลกนะคะจากนิตยสาร Modern Maturity นะคะค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะแล้วก็มาเยี่ยมวานาเวลเนสรีสอร์ทของเรานะคะค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่น้ำตาลครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Here in Thailand, the land of the free.
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมกันส่งเสริมและขับเคลื่อนให้จังหวัดหนองคายก้าวไปสู่ความเป็นเมืองอารยสถาปัตย์เมือง Friendly Design เมืองท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่ดีมีความสุขสำหรับคนทั้งมวลครับ
In Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people, we hope you're amazed by our wonderful friendly designs.